สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะพี่น้องเห็นน้องแม่จะพามาเบิ่งเบี้ย เบี้ยผักอัน เบี้ยผักเสียนนะจ๊ะเนาะเบิ่งงามงามพี่น้องจ้ะ สิเก็บได้บ่นี่คะ มันแนวหั่นใหญ่แฮะแต่ใบมันใหญ่ใหญ่ มันบ่ทันได้แบบว่าหลายขนาดเลยพี่น้อง นี่ล่ะค่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวใส่เบิ่งสะออนคักค่ะ สะออนว่าพี่น้อง ใหญ่ใหญ่เบิ่งเนี่ย ยอดใหญ่ขนาด อ่ะเดี๋ยวสิพายางเบิ่งเด้อค่ะเด้อ ไอ้ข้างเฮือนแต่ของนี่เด้ เนี่ย พี่น้องจ๋าแม่นเบิดเลยนี่ ยอดไปใหญ่ขนาด งามขนาดแต่ว่ามันยังบ่ทันกัน คักหลายยังบ่ทันได้ขึ้นแบบว่า ขึ้นยอดเบิ่งเนี่ยพี่น้องแม่นเบิดเลยเด้นี่ แม่นเบิดเลยค่ะนี่ นี่พี่น้องแม่นเบิดเลย แต่ว่าเดี๋ยวให้มันใหญ่กว่านี้กันเด้อค่ะสิพามาเก็บ แม่นเบิดได้พี่น้องมันเนี่ยงามขนาดโอ้ย สะอ่อนค่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวสิพาเขาดงนี่เด้อค่ะเด้อ นี่พี่น้อง แม่นเบิดเด้นี่ เนี่ยแม่นเบิดค่ะ ฮะอบแลตัวลูก ดงผักเสียนค่ะพี่น้องจ๋า เพราะว่าทางบ้านน้องแม่นมันกำลังอันนี้เนาะ นี่แม่นเบิดเลย แม่นเบิดพี่น้องจ๋า ขอถ่ายรูปแป๊บนึงเด้อจ้ะเด้อ ไปพาไปเบิ่งนะคะเด้อให้มันใหญ่กว่านี้สิพามาเก็บเด้อพี่น้อง นี่ละค่ะ งามบ่พี่น้องงามงามใบใหญ่ขนาด อัน ผักฟันสิงโตงาม งาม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 พี่น้องเบิ่ง เบิ่งก่อนนี่เนี่ย แต่น้ำแม่บ่เก็บค่ะน้ำแม่บ่เก็บกับพาพี่น้องมาเบิ่งผักปลากันเนาะค่ะเนาะ ไอ ใบใหญ่อีดีได้พี่น้องมึงดูแต่ว่ามันยังบ่ทันขึ้นยอดแห้งนะ อันนี้นี่นี่นี่ ตำแย่ฝรั่งว่าซั่นนะ แต่ว่าก็บ่กล้าเก็บเด้อค่ะบ่ได้เอาถุงมือมาเขาบอก ผักพายพี่น้อง เนี่ย ผักพายได้นี่ ผักพายฝรั่งจ้ะ ผักพาย แต่ว่าน้าแมวบ่กล้าลงเก็บดอกย่าน ย่านปิง มีปิงเด้อพี่น้องแต่ว่าบ่มีเด้อค่ะเด้อ เดี๋ยวจะให้เบิ่งค่ะ คือผักพายขนาดเด้อพี่น้องจ้ะคือผักการบวงบานเฮานะ อ่ะ เดี๋ยว เก็บถึงมั้นี่ เก็บถึงไหมเนี่ย <coughs> เนี่ย พี่น้องว่าคือผักพายบ้านเฮาปะ นี่แม่ว่าผักพายเลยเหรอนี่ แม่นผักพายปะพี่น้องวะ หลายหลายเลยพี่น้อง พูดนะพูดแห่งหลายนะ เป็นไงจ๊ะ น่ะ พายฝรั่งผ่นนะ พายฝรั่งผ่นนะ <laughs> นี่หอผักพายฝรั่งนะพี่น้องจ้ะ พี่น้องว่าแม่นหญ้าตีนกับแกะบ่จ้ะ แม่นบ่พี่น้องว่าแต่ว่ามันบ่คือบ่ขนน่ะนะฮะแต่ว่าคือคือ หลายหลายแม่พี่น้องจ้ะ คือหญ้าตีนกับแกะนี่ งามงามเด้ เนี่ยจ้ะ งามค่ะ ดอกไม้สวยๆจ้า โอ้ยงามขนาด เอาเอ็นทรีทรี บรรยากาศดีดีพี่น้องปกล้าว่าดังแอบถ่ายเขาอยู่ นั่นล่ะค่ะพาเขามายางแล้วจ้ะเนาะ จะย่างกลับแล้วจ้ะ บกล้าไทยบกล้าเบาแห้งนะคะเดี๋ยวเขาได้ยินแล้วก็สิว่าตั้งแต่ว่าแม่ เธอถ่ายฉันไม่ได้นะคะก็สิว่าอีก นะคะ ไปละค่ะฝากไว้แค่นี้ด้วยพี่น้องจ้า ลมแห้งๆแต่อากาศดีดีมันนี่ รักๆและคิดถึงทุกๆคนด้วยจ้ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย